สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ ยี่สิบ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบ นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ แปด นะครับผม ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับผมสำหรับ แปด ก็เข้า แปดสอง ตัวเน้นนะครับผม มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็มา แปดสอง อีกในรอบปกตินะครับผม ก็เข้าโต๊ดนะครับผม สองแปดหนึ่ง นะครับผม ออก หนึ่งแปดสอง นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ สอง นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผมก็จะมี สองศูนย์ นะครับผม สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด และก็สองเก้า นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะเป็น สองหนึ่ง นะครับผม สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก และก็สองแปด นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ เอฟ ซี พี่น้องเอาไว้พิจารณานะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่ได้นะครับผมสำหรับสองนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่สาม สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม หก สอง เก้า และก็หนึ่ง สอง ห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ